ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับตัวละครหลักเนี่ยเราไปดูตัวละครสมทบอีกตัวหนึ่งกันบ้างดีกว่า ซึ่งเธอก็คือตัวละครสมทบที่มีบทสำคัญหลักจากเรื่อง Murder Drones เลยเช่นกัน อย่าง Nori Doorman เพราะนี่คือ Character Story Nori Doorman เธอเป็นตัวประกอบจากเรื่อง Murder Drones ซึ่งเธอก็คือภรรยาของคาร์ดดอร์แมนและเธอก็ยังเป็นแม่ของอูซี่ และเธอนั้นก็ยังเป็นคนที่สองที่รู้จักกับ Absolute Server โนริเธอเป็นหุ่นยนต์แรงงานที่อยู่ในแคมป์ 98.7 ซึ่งในตอนนั้นแคมป์นี้กำลังเปิดทำงานอยู่ และก็มีส่วนร่วมในการทำวิจัยที่ยังไม่ระบุชื่อ แต่ก็เหมือนว่าการวิจัยครั้งนี้นั้นก็เหมือนการทดลองโดรนที่ติดเชื้อเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเธอนั้นก็มีหมายเลข 002 ของการติดเชื้อเซิร์ฟเวอร์อยู่ และด้วยเหตุการณ์นี้มันจะทำให้โนรินั้นเกิดอาการวิตกกังวล เธอจึงเริ่มฆ่าคนงานที่อยู่ในห้องทดลอง ซึ่งจะมีบางคนที่รอดออกมา แต่โชคยังดีที่เหตุการณ์นี้ก็ได้มีคนมาหยุดไว้ ซึ่งนั่นก็คือเยวา และเธอก็ยังเป็นแม่ของดอ เยวาเธอได้ทำการใช้ Crucifix Patch เพื่อทำการหยุดโนริไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าการที่ Crucifix Patch นั้นเข้าไปอยู่ในตัวของโนริที่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วมันจะทำให้อาการของโนริย่ำแย่ และมันทำให้จิตใจของเธอนั้นรู้สึกสับสนอย่างมาก และหลังจากการทดลองครั้งนี้โนริและเยวาพวกเธอก็ได้หนีไปด้วยกัน โดยจะทิ้งอลิสไว้อยู่ในห้องทดลอง หลังจากที่แกนกลางของดาวคอปเปอร์ไนน์นั้นได้สูญสลาย โนริและคานั้นพวกเขาจึงเริ่มสร้างอาณานิคมของหุ่นยนต์แรงงานขึ้นมา โนริเธอได้เริ่มทำการใช้ชีวิตใหม่พร้อมกับคาและเธอก็ได้มีลูกสาวที่มีชื่อว่าอูซี่ แต่ในเวลาต่อมาโนรินั้นเธอก็ได้กลายเป็นคนหลงผิดเนื่องจากอาการทางจิตของเธอ ซึ่งโนรินั้นเธอก็ได้เห็นภาพว่า Murder Drone นั้นกำลังจะมา และเธอก็เรียกพวกมันว่าปีศาจแห่งท้องฟ้า โนรินั้นเธอได้พยายามเตือนโดรนคนอื่นๆเกี่ยวกับอันตรายที่จะมาถึง รวมทั้งเธอก็ได้บอกกับคานอีกว่าเขานั้นต้องสร้างประตูกันนิรภัยไว้ ซึ่งในเวลาต่อมาคำทำนายของโนริก็เป็นจริงเมื่อเหล่า Murder Drone นั้นได้มายังดาวคอปเปอร์ไนน์และเริ่มสังหารเหล่าหุ่นยนต์แรงงานคนอื่นๆ โนรินั้นเธอได้ถูกหางมีกฎของพวกมันนั้นต่อยเข้าให้มันจึงทำให้เธอกำลังจะตาย และด้วยเหตุการณ์นี้มันจึงทำให้คานนั้นตัดสินใจที่จะทำการสังหารเธอแทน เพื่อไม่ให้เธอนั้นทุกข์ทรมาน ซึ่งต่อมาในตอน Mass Destruction เราก็จะได้เห็นว่าโนรินั้นเธอก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่อยู่ในสภาพเหมือนกับหัวใจ และก็ดูเหมือนว่าอาการทางจิตของเธอนั้นก็จะหายไปอีกด้วย ซึ่งเธอก็ได้ปล่อยให้สามีและลูกสาวของเธอนั้นเชื่อว่าเธอตายไปแล้ว เพื่อที่เธอนั้นจะได้สืบค้นเกี่ยวกับ Cabin Fever Lab ต่อมาเธอก็ได้พบกับ Murder Drone ที่มีชื่อว่าเอ็น ซึ่งเขากำลังถูก Absolute Solver ไล่ล่าอยู่ ซึ่งโนริเห็นแบบนั้นเธอก็สงสัยอย่างมากว่าทำไมซีถึงไล่ล่าโดรนของเธอเอง และหลังจากที่เธอได้รู้ว่าเอ็นนั้นก็รู้จักกับอูซี่ เธอก็เริ่มอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องทดลอง และโนริเธอก็รู้สึกลังเลอย่างมากที่จะบอกกับอูซี่ว่าเธอนั้นก็ยังไม่ตาย เนื่องจากเธอนั้นคิดว่าตัวเองต้องรับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ ต่อมาโนริก็ได้ทำการช่วยเอ็นต่อสู้กับอูซี่ที่กำลังถูกโซเวอร์เข้าสิงอยู่ และในขณะที่โนริกำลังจะถูกโซเวอร์กินนั้นเองก็ได้พูดออกมาว่า เขากับอูซี่นั้นมีความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนกันอยู่ และเมื่อโนริได้ยินแบบนั้นมันจึงทำให้เธอโกรธอย่างมากและทำการตบหน้าอูซี่ไป ซึ่งการตบครั้งนี้มันจะทำให้อูซี่กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง แต่เธอก็ได้โยนโนริลงไปในหลุม ซึ่งตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้อีกว่านั่นคือแม่ของเธอ และในตอนจบอย่าง Absolute End โนริและอูซี่นั้นพวกเธอก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง และโนริเธอก็ได้บอกข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการปราบซินนั่นก็คืออูซี่ต้องทำการทำลายหัวใจของซินให้สิ้นซาก และในตอนจบอูซี่เธอก็สามารถปราบซินได้สำเร็จ แต่ในระหว่างนั้นคานก็กำลังจะตกไปในหลุม แต่โชคยังดีที่โนริได้ช่วยเขาไว้ทัน แต่ก็เหมือนว่าโนรินั้นก็ยังโกรธคานอยู่ แต่ในตอนเครดิตนั้นเราก็จะได้เห็นว่าคานกับโนรินั้นพวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ในด้านรูปร่างโนรินั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับอูซี่ลูกสาวของเธออย่างมาก ซึ่งจะหมายความว่าอูซี่นั้นได้รับลักษณะนิสัยหลายอย่างมาจากแม่ของเธอ โนรินั้นเธอจะมีดวงตาสีม่วงนีออน แต่จะมีบางครั้งที่อลิสจะแย้งว่าเธอนั้นมีดวงตาสีเหลือง ซึ่งอาจจะหมายถึงตอนที่โนรินั้นกำลังถูก Absolute Solver ครอบงำอยู่ ผมของโนรินั้นเธอจะมีสีม่วง ซึ่งจะมีสีอ่อนกว่าของอูซี่เล็กน้อย และในเวลาต่อมาหลังจากที่ร่างของโนริได้ตายไปแล้ว เธอก็ได้กลายเป็นหัวใจแทน และหัวใจของโนรินั้นก็จะดูคล้ายกับหัวใจของโดรนติดเชื้อคนอื่นๆ เช่นหัวใจของเจ ซึ่งหัวใจเหล่านี้ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนสีแดงเล็กๆเหนียวๆ แล้วก็มีห่อหุ้มด้วยโลหะสีดำ ตรงบริเวณตรงกลางของหัวใจนั้นก็จะมีดวงตาปรากฏขึ้นมา และตรงบริเวณด้านล่างของหัวใจนั้นก็จะมีหนวดสีดำงอกออกมา ซึ่งจะเหมือนขา ในด้านบุคลิกจากสิ่งที่คานเคยพูดไว้ด้วยว่าโนรินั้นเธอจะเป็นคนที่ popular มากในหมู่ของเพื่อนๆ ซึ่งจะต่างกับอูซี่ที่เธอนั้นจะชอบแตกแยกกับคนอื่นมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นยังแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นเป็นคนสบายๆกับคนรอบข้าง โดยเราจะเห็นได้จากรูปภาพที่เธอถ่ายในห้องทดลอง แสดงเห็นว่าในตอนนั้นเธอรู้สึกไม่กังวลเกี่ยวกับการทดลองเกี่ยวกับ Absolute Solver เลย แม้ว่าจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมากก็ตาม และการไม่สนใจความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับ Absolute Solver มันยังส่งผลทำให้เธอนั้นถูกครอบงำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งคานก็ยังบอกอีกว่ามันจะมีบางครั้งที่โนรินั้นชอบเขียนคำทำนายอะไรประหลาดๆซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระอย่างมาก แต่ที่อย่างนั้นโนริเธอก็เป็นคนเอาใจใส่และเป็นแม่ที่รักอูซี่อย่างมาก ซึ่งในตอนจบนั้นโนริก็ยังมาเชียร์อูซี่ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับซิน เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโนริ ชื่อของเธอนั้นจะถูกเปิดเผยครั้งแรกนะในงานปฐมทัศน์ Murder Drones ตอน Heartbeat ที่เมืองเบอร์รี่รัฐแคลิฟอร์เนีย ในตอน pilot นั้นเราจะได้เห็นว่าจะมีรูปครอบครัวดอร์แมนอยู่ ซึ่งหน้าของโนริจะถูกเผาด้วยกรดนาโนไนท์ ในตอน The Primary และตอน Camping Fever นั้นจะมีตู้เสื้อผ้าที่เขียนไว้ว่า Nori Fuki Insane Stuff ซึ่งในตู้เสื้อผ้านี้ก็จะเก็บรูปเรื่องราวต่างๆ ที่คานได้อยู่กับโนริไว้ ที่จริงแล้วตัวเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในตัวของโนรินั้นได้ถูกขับไล่ไปตั้งนานแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็นตอนที่เธอนั้นได้โดน crucifix แผกเข้าไปเต็มหน้า แต่ด้วยเหตุการณ์นี้มันจะทำให้จิตใจของโนรินั้นเกิดอาการสับสนและวุ่นวาย คำบรรยายภาษาอังกฤษในตอนที่ 7 และตอนที่ 8 นั้นจะกล่าวถึงเธอว่าเป็นหัวใจ แม้ว่าในตอนนั้นเธอจะได้เปิดเผยแล้วว่าเธอชื่อว่า Nori ก็ตาม และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับ Nori Doorman ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเพียงใดผมต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด Character Story ในอนาคตสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.